Teleport คือกดซ้ายจะวางไว้ที่หนึ่งก็กดขวาจะเลย teleport เอาไว้หนีเพื่อนได้ เวลาโดนไล่
มึงนี่แม่งโคตรสามุดเลย
ไม่
เออกูสุ
อะไรที่ซ้ำ
เฮ้ย เออ นาวอย่าบังเพื่อน
ไอ้พวกกระจอก ไม่รู้จักสามุด
ไหว ไหววีซัมมุดการันตี
สามุดนี่อะไรคือสามุดการันตี การันตีว่าสมุดเอ้ยนี่มันครัวนี่ว่ะ
คอนเฟิร์ม
มาแล้วคุณต่อยคุณต่อยอยู่ไหนครับ
ครัวคุณไทย
คุณต่อย
คุณจ้อย
friendly friendly friendly
พวกมึงมาทำรายการดิ กูอยากดูกูอยากให้บังมาทำรายการมากๆอันนี้บังนี่ว่ะไอ้บังรายการดิ
สวัสดี สวัสดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพื่อนเพื่อนกูทักมาแป๊บนึง
ครัวคุณนัท
นี่กูเป็นตากล้องไงเป็นตากล้อง
มึงไม่พูดว่าบัง
ทอมแอนเจอรี่
เอ้ยพิธีกรเป็นใบ้ไม่ได้นะเว้ย
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
เอ้ยมึงอะต้องอยู่ตรงนี้กล้องต้องอยู่ตรงนี้ดิวะ
อ่ะท่านก็ โอเคโอเคโอเคอ่ะ
เอามา เพลงมีเพลงแบบ เพลงบอสโนวาเบาๆ
เพลงล็อกได้ไหม
ดื้อดื้อดื้อ
ไม่มีเบาเอ้ยไม่มีล็อกไม่มีล็อก
ดื้อดื้อดื้อ
โอเคอ่ะเริ่มนะ
เริ่มเลย
อ่ะสวัสดีครับอยู่กับครัวคุณต่อยนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาทำอาหารกันนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เริ่มต้นด้วยว่าเราจะมีนี่ฮะหม้อฮะหม้อเอาหม้อมาครับเอา
เอาหม้อนะครับ
มอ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 
หายละ หม้อเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอานี่ฮะกล้วยลงมาครับ
เอากล้วยนะครับวันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
มา วันนี้เราจะทำเมนูปืนนะฮะเมนูปืนผักกาดกัน
เมนูปืนนั่นเอง
ครับผมเมนูปืนนะฮะ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
นี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะคุณเห็นนี่ไหมคุณเห็นนี่ไหมคุณเห็นนี่ไหม
อ๋อ เห็นครับเห็น
คุณเห็นใช่ไหม
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยนัดอ่ะนัดอ่ะนัด
เฮ้ย
เอ้ย
อย่า
คอยปิดโฟย
เออ
ใครเป็นบอย
คุณครับผมเลือดเหลือ79นะฮะเล่นอะไรไม่รู้เรื่องครับครัวคุณนี่
โอ้คุณต่อย
ผมอุ้ยอุ้ย
อันตรายมากๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้อะไรกันเลยคืออ๋อระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 นัด
ใครอะไรมากู
คือ อะไรเนี่ยรายการอยู่ดีๆ
อะไรมึงอยู่ดีครัวคุณต่อยได้ไงอ่ะ
ครัวจบเลยเนี่ย
เออเหี้ยใครแม่ง
ใคร ใครปิดไฟอ่ะใครปิดไฟ
แพน please man แพน please man
อ้า
เอ้ยรายการเรายังไม่จบ
แล้วใครเป็นคนดำเนินราย
วันฟรี
คุณต่อยอุ้ยคุณต่อยกรรมกรคุณต่อย
การ
อยู่ไหน
ไอ้ขอ
เทปยังไม่หมดนะครับ
ไอ้ต่อยหนีไปแล้ว
มึงกระโหลกกูไปกินข้าวรอกูเอาข้าว
ไอ้ต่อยหนีอ่ะ เฮ้ยมันห้องอะไรวะมิน เฮ้ย น่ากลัวมากเลยแต่กูไม่อยู่แล้ว
ฮะ ห้องไอ้นี่ไงก็ ต้นไม้ไงปลูกต้นไม้
ห้องต้นไม้
เนี่ย Nature Life เนี่ย
อะไรคือ Nature Rice นี่ก็เป็นแบบหลังจากทำอาหารเสร็จแล้วก็มานั่งกินใช่ไหมชิวๆเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
กูโดนมิน
เดี๋ยวเดี๋ยวใคร
ใครยิงได้ไงอ่ะ
พันเจอไลซ์
ต่อย
เอ้ยเหี้ยกูว่าคนต่อยยิงแน่เลยอ่ะกูว่าดิ
คุณต่อยก็มึงอะแหละ
เอิร์นไหว
เรียกว่าเชื่อมโยงไปหาตัวเองนะไม่อยากเชื่อมโยง
อันนี้อิง อันนั้นอิง AFK อยู่
อุ้ย
อะไรคือ อิง FK อิง KFC
แล้ว อานัทอยู่ไหน
มันมืดเลยใครไปเปิดไฟดิกูงงมากเลย
โอ้ไม่มีใครเปิดไฟให้มึงได้ทั้งนั้นแหละ
เรียบร้อย
ไฟมาแล้วเย้เบส
บังเมื่อกี้มึงถือปืนอยู่ข้างหลังกูอะได้โปรด
แล้วไงวะเอ้ายา
ได้โปรด
ไม่ใช่
เอ้าไอ้เชี่ยมีน
เอิร์ธแน่นอน
4 ปี
นั่นเนี่ย
ไปหมดแล้ว
เออ4 ปี
4 ปีไปหมดเลยมีนเอ้ย
คนตายห้ามเปิดเผย
ไอ้เหี้ย
ง่าย
คนตาย
เอิร์ธ มึง
มีน4 ปีไปหมดแล้ว
4 ปี แย่แย่แย่ แล้วอิงทำอะไรอยู่อ่ะ
กลัวคุณชอย
ไออิง AFK ไออิงอยู่ข้างล่างไปคิวมาเลยอยู่โคคนต่อย
ไหน
ดูเร็ว ลงไปเร็วคิวอยู่โคคนต่อยของมึงอะ
รีบอยู่รีบอยู่ เดี๋ยวครัวคุณต่อยเอ้ยสตูดิโออยู่ไหนวะ
สตูดิโออยู่ข้างในแหละดีนี่แล้วนี่ข้างหลังมึง
เร็ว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 
ข้างหลังมึงอ่ะเข้าไปในห้องนั่นแหละแล้วพวกคุณต่อยนั่นแหละคุณต่อยอ่ะคุณต่อยแอบอยู่ไม่ใช่เดินไปอีกเดินไปนี่แกคุณต่อย
เออตรงนี้ตรงนี้แหละ ต่อยขึ้นไปใน
อ๋อคุณต่อย
ยิงเลย คุณต่อยอยู่นี่
GG man
ยิงคุณต่อยเร็ว
GG ขอบคุณสำหรับ โปรดิวเซอร์ทั้งหลายนะครับ
กูนี่ลบไป8 แล้วเนี่ย
เมนูก็เสร็จเรียบร้อย นี่คือผลงานเสร็จสิ้น
ไหวเราเสียงมีเก้าอี้
ฮะมึงเอ้ยสิ่งได้เหรอ
เอ๊ะ
ไหนวะมึงตายเลย
สิงได้มันสิงได้
อ้าวตายเลย
To the two, to the one. Homeboy tripping, he don't know I got a gun.